ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนสพฐ Quick Policy ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านนาดี อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 1. การน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านนาดี มีการดำเนินตามพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปฏิบัติดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยผ่านกิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมวันสำคัญที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนได้แยกแยะผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งชอบ สิ่งที่สวยงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้น 3. มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุม 4. เป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสได้เป็นพลเมืองที่ดี มีจิตอาสา มีน้ำใจเอื้ออาทร ผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมจิตอาสาทำความดี 2. ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม เนื่องจากบุคลากรโรงเรียนบ้านนาดีมีไม่เพียงพอ จึงจัดให้คุณครูประจำชั้น สอนในวิชาประวัติศาสตร์ และวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา โดยจะมีชั่วโมงสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิในทุกๆวันศุกร์ และท้ายชั่วโมงจะมีการพบปะพูดคุยอบรมตามสถานการณ์ที่เหมาะสม อีกทั้งยังมีการสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมตามกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่จัดขึ้น เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เป็นต้น 3. การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนมีการดำเนินการตามหลักสูตรสถานศึกษา ที่ส่งเสริมประชาธิปไตยโดยบูรณาการเนื้อหาประชาธิปไตยในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมให้กับนักเรียนทุกคน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 4. การจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาของเด็กปฐมวัย ให้เหมาะสมตามช่วงวัย มีการพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยให้มีคุณภาพ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการเยี่ยมและนิเทศการจัดประสบการณ์ปฐมวัย เพื่อให้คำแนะนำ สร้างขวัญและกำลังใจแก่คุณครู 5. Active Learning การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน Active Learning ของโรงเรียนบ้านนาดี มีดังนี้ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ครูออกแบบจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของท้องถิ่น ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้ครูมีการปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น 6. พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านนาดี มีการติดตามข้อมูลนักเรียนผ่านกิจกรรมออกเยี่ยมบ้าน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมมีการติดตามนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในแต่ละปี มีช่องทางการติดต่อสื่อสาร เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่หลากหลาย 7. โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาดี มีบรรยากาศที่ร่มรื่น สะอาด ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 8. Learning Loss โรงเรียนได้ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ในวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนต่อไป และเพื่อเป็นการสนองนโยบายฟื้นฟูความรู้ที่ถดถอยของผู้เรียน 9. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนขั้นพื้นฐานระดับชาติ RT NT และ ONET โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมในการทดสอบเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยจัดประชุมวางแผนจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และปฏิบัติหน้าที่สอนซ่อมเสริมแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3 และ 6 พร้อมทั้งติดตามรายงานผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียน 10. ความปลอดภัย โรงเรียนบ้านนาดี ให้ความสำคัญกับโครงการระบบรักษาความปลอดภัย MOE Safety Center เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับความปลอดภัยท่ามกลางสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมช่องทางการติดต่อ สื่อสารกับทางโรงเรียนที่หลากหลาย สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านนาดี ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการขวัญเรือน อู่รัศมี ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้การติดตามดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน Quick Policy ประจำปีการศึกษา 2565 และให้ขวัญกำลังใจกับคณะครู ขอขอบคุณค่ะ